คำถามทบทวนกิจกรรมปฏิบัติประจำบท หนึ่ง งบการเงินหมายถึง กอไก่ รายงานทางการเงินที่จัดทำขึ้นในรอบระยะเวลาบัญชีหนึ่ง ขอไข่ รายงานแสดงการได้มาและใช้ไปของเงินสด คอควาย เครื่องมือในการจัดทำรายงานทางการเงิน งองู รายงานทางการเงินที่แสดงฐานะการเงินของกิจการ คำตอบก็คืององูนะคะ ข้อ สอง วัตถุประสงค์ของงบการเงินคือข้อใด กอไก่ เพื่อแสดงผลการดำเนินงาน ขอไข่ เพื่อวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน คอควาย เพื่อตรวจสอบการทำงานของผู้บริหาร งองู เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย คำตอบคือกอไก่นะคะ ข้อ สาม ข้อใดถูกต้องสำหรับการรายงานทางการเงิน กอไก่ การรายงานทางการเงินมีองค์ประกอบสองส่วนคือ การบัญชีและงบการเงินโดยแต่ละส่วนต้องทำตามมาตรฐานการบัญชี ขอไข่ การรายงานทางการเงินมีองค์ประกอบสามส่วนคือ การบัญชี งบการเงิน และข้อมูลอื่น โดยทุกส่วนต้องจัดทำตามมาตรฐานการบัญชี คอควาย การรายงานทางการเงินมีองค์ประกอบสามส่วนคือ การบัญชี งบการเงิน และข้อมูลอื่น โดยข้อมูลอื่นๆต้องไม่จัดทำตามมาตรฐานการบัญชี งองู การรายงานทางการเงินมีสองส่วนคือ งบการเงินและข้อมูลข้อมูลอื่นๆ โดยงบการเงินต้องทำตามมาตรฐานการบัญชี ข้อ สี่ ผู้ใช้งบการเงินใดต้องการข้อมูลด้านความเสี่ยงและผลตอบแทนจากการลงทุน กอไก่ ลูกค้า ขอไข่ เจ้าหนี้ คอควาย ผู้ลงทุน งองู สาธารณชน คำตอบคือคอควาย ข้อ ห้า ข้อใดเป็นข้อสมมุติในการจัดทำงบการเงิน กอไก่ เกณฑ์เงินสด ขอไข่ เกณฑ์คงค้าง คอควาย ความเชื่อถือได้ งองู เนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบ คำตอบคือขอไข่ ข้อ หก ลักษณะเชิงคุณภาพของงบการเงินคือข้อใด กอไก่ เนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบ ขอไข่ ความมีนัยสำคัญ คอควาย ความเป็นกลาง งองู การเปรียบเทียบกันกันได้ คำตอบคือคอควาย ข้อ เจ็ด ข้อใดไม่ใช่ข้อจำกัดของงบการเงิน กอไก่ ทันต่อเวลา ขอไข่ ความสมดุลระหว่างประโยชน์ที่ได้รับกับต้นทุนที่เสียไป คอควาย ความสมดุลของลักษณะเชิงคุณภาพ งองู ความเชื่อถือได้ คำตอบคืององู ข้อ แปด ข้อใดถือเป็นจุดอ่อนของข้อมูลที่ทำให้งบการเงินเปรียบเทียบกันไม่ได้ กอไก่ รอบระยะเวลาบัญชีต่างกัน ขอไข่ ค่าของเงิน คอควาย นโยบายการบัญชี งองู ถูกทุกข้อ คำตอบคืององู ข้อ เก้า ข้อมูลที่เชื่อถือได้ควรมีลักษณะอย่างไร กอไก่ เนื้อหาไม่สำคัญเท่ารูปแบบ ขอไข่ เป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรม คอควาย ความเป็นเอกภาพ งองู การตรวจความการตรวจสอบความถูกต้อง คำตอบคืององู ข้อ สิบ หมายเหตุประกอบงบการเงินคืออะไร กอไก่ นโยบายการบัญชีที่สำคัญ ขอไข่ นโยบายสำคัญของบริษัท คอควาย ปัจจัยเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ งองู งบประกอบอื่น คำตอบคือกอไก่ สิบเอ็ด งบที่แสดงฐานะการเงินของกิจการคืองบใด กอไก่ งบทดลอง ขอไข่ งบดุล คอควาย งบกำไรขาดทุน งองู งบพิสูจน์ยอด คำตอบคือขอไข่ สิบสอง ข้อใดไม่ปรากฏในงบกำไรขาดทุน กอไก่ เงินสด ขอไข่ ค่าจ้างคนงาน คอควาย รายได้ค่าบริการ งองู ขาดทุนสุทธิหรือกำไรสุทธิ คำตอบคือกอไก่ ข้อ สิบสาม งบที่แสดงผลการดำเนินงานของกิจการคืองบใด กอไก่ งบดุล ขอไข่ งบกำไรขาดทุน คอควาย งบทดลอง งองู พิสูจน์ยอดเงินสด คำตอบคือขอไข่ สิบสี่ รายการใดต่อไปนี้จะไม่ปรากฏในงบกำไรขาดทุน กอไก่ รายได้ค่าบริการ ขอไข่ ค่าจ้างคนงาน คอควาย กำไรหรือขาดทุน งองู เงินฝากธนาคาร คำตอบคือเงินฝากธนาคาร สิบห้า ข้อกล่าวคำกล่าวใดกล่าวไม่ถูกต้อง กอไก่ งบการเงิน แบ่งได้สองประเภทคือ งบดุลและงบกำไรขาดทุน ขอไข่ การรายงานงบดุลสามารถทำได้สองแบบคือ แบบบัญชีและแบบรายงาน คอควาย ถ้ายอดรวมรายได้มากกว่ายอดรวมจ่าย แสดงว่ากิจการได้กำไร งองู งบดุลเป็นการรายงานยอดของรายได้และค่ารายจ่ายของกิจการ คำตอบคืององู สิบหก หัวงบของกำไรขาดทุนประกอบด้วยอะไรบ้างและจัดเรียงอย่างไร กอไก่ ชื่อกิจการ งบกำไรขาดทุน สำหรับระยะเวลา สิบสอง เดือน สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอไข่ งบกำไรขาดทุน ชื่อกิจการ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คอควาย วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ชื่อกิจการ งบกำไรขาดทุน งองู งบกำไรขาดทุน สำหรับระยะเวลา สิบสอง เดือน สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชื่อกิจการ คำตอบคือกอไก่ สิบเจ็ด ต่อไปนี้เป็นรายได้และรายจ่ายของร้านซันซันซีฟีนุกบิวตี้ รายได้ค่าบริการเสริมสวย หนึ่งแสน บาท ค่าเงินเดือนคนงาน หนึ่งหมื่น บาท ค่าน้ำค่าไฟ สองพัน บาท ค่าเช่าร้าน สามพัน บาท ข้อใดกล่าวถูกต้อง กอไก่ กิจการฐานะดีประสบความสำเร็จ ขอไข่ กิจการฐานะไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จ คอควาย กิจการได้กำไรสุทธิ แปดหมื่นห้าพัน บาท งองู กิจการขาดทุนสุทธิ หนึ่งแสนห้าพัน บาท คำตอบคือ คอควาย
สิบแปด การดูว่ากิจการฐานะดีหรือไม่ดีดูได้จากข้อใด คำตอบก็คืององูนะครับ ส่วนของเจ้าของ สิบเก้า ใส่ลมบริการ ควรพางบใดไปเป็นหลักฐานในการกู้ยืมเงินกับธนาคารกรุงไทย ตอบงองู ตอบขอไข่ครับ งบดุล ยี่สิบ รายการที่ปรากฏในงบการเงินของกิจการคือข้อใดบ้าง ตอบงองูครับ ถูกทุกข้อ คำถามทบทวนนะครับ หนึ่ง กรณีนำงบปีก่อนมาเปรียบเทียบ ต้องจัดประเภทรายการในงบการเงินของปีก่อนให้เป็นไปตามประกาศกรมฉบับใหม่ด้วยหรือไม่ ตอบ กิจการต้องจัดประเภทรายการของงบการเงินรอบบัญชีก่อนที่นำมาเปรียบเทียบให้สอดคล้องกับประกาศกรมด้วย เว้นแต่ไม่สามารถทำได้ในทางปฏิบัติ ข้อสอง งบการเงินของกิจการมีรอบปีบัญชีเริ่มวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ห้าหนึ่ง สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าห้าสอง ต้องปฏิบัติตามประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้าฉบับใหม่นี้หรือไม่ ตอบ ยังไม่ต้องจัดทำงบการเงินตามประกาศฉบับใหม่นี้ เพราะรอบปีบัญชีของท่านเริ่มวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าห้า สองห้าห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ก่อนประกาศมีผลบังคับใช้อย่างไรก็ตามในปีในรอบปี หนึ่ง มิถุนายน สองห้าห้าหนึ่ง สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าห้าสอง หากกิจการของท่านมีความพร้อมจะปฏิบัติตามประกาศฉบับใหม่นี้ก็สามารถกระทำได้ สาม ประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรื่องกำหนดรายการย่อที่ต้องมีในงบการเงิน พ.ศ. สองห้าห้าสอง มีผลบังคับใช้เมื่อใด ตอบ ประกาศนี้ให้ใช้บังคับสำหรับการจัดทำงบการเงิน ซึ่งมีรอบปีบัญชีเริ่มต้นในเริ่มต้นในหรือหลังวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าห้าสอง เป็นต้นไป แต่ถ้าหากกิจการใดมีความพร้อมสามารถเริ่มปฏิบัติก่อนวันที่ประกาศมีผลบังคับใช้ก็ได้ สี่ บริษัทแม่เป็นบริษัทมหาชนจำกัดซึ่งต้องทำงบการเงินตามรูปแบบท้ายประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแบบที่สาม บริษัทลูกที่บริษัทลูกที่เป็นบริษัทจำกัด ต้องจัดต้องทำงบการเงินแบบที่สองและแบบที่สองหรือสาม ตอบ กรณีที่บริษัทลูกเป็นบริษัทจำกัด ให้จัดทำงบการเงินตามรูปแบบรายการย่อแบบสอง ห้า สำนักงานผู้แทนต้องมีทุนขั้นต่ำตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร ตอบ สำนักงานผู้แทนที่มีฐานะเป็นคนต่างด้าว ตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวกำหนดให้ธุรกิจที่ต้องได้รับอนุญาตตามกฎหมายดังกล่าว ต้องมีทุนขั้นต่ำสำหรับใช้ในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจประเทศไทยไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้าของค่าเฉลี่ยต่อปีของประมาณการรายจ่ายในการประกอบธุรกิจสำหรับสำหรับแต่ละธุรกิจของคนต่างด้าวนั้นเป็นเวลาสามปี แต่ทั้งนี้ต้องมีจำนวนตั้งแต่สามล้านบาทขึ้นไปสำหรับแต่ละธุรกิจตัวอย่างเช่น ประมาณการรายจ่ายโดยเฉลี่ยต่อปีของประมาณการรายจ่ายสามปีเท่ากับหนึ่งร้อยล้านบาท ทุนขั้นต่ำจะเท่ากับยี่สิบห้าล้านบาท ทั้งนี้เป็นไปตามกฎกระทรวงเรื่องกำหนดต้นทุนเรื่องกำหนดทุนขั้นต่ำและระยะเวลาในการนำการนำหรือส่งทุนขั้นต่ำเข้ามาในประเทศไทย พ.ศ. สองห้าสี่ห้า ข้อหกนะครับ ภายในระยะเวลาหนึ่งปี นักบัญชีต้องทำงบการเงินปีละกี่ครั้ง และต้องนำส่งภาษีอะไรบ้าง ตอบ ปีละสองครั้ง ต้องนำส่งภาษีครึ่งปีกับภาษีเงินได้แบบเต็มปี ข้อเจ็ด งบกำไรขาดทุนประกอบด้วยรายการทางการเงินประเภทใดบ้าง ตอบ หนึ่ง รายได้หรือยอดขาย สอง ต้นทุนขาย สาม ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน สี่ ต้นทุนทางการเงิน ห้า ภาษีจ่าย แปด จงอธิบายความหมายของเงินทุนหมุนเวียนสุทธิ ตอบ เงินทุนหมุนเวียนสุทธิหมายถึงผลต่างระหว่างสินทรัพย์หมุนเวียนและหนี้สินหมุนเวียน การบริหารเงินทุนหมุนเวียนนอกจากฝ่ายบริหารจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียน แล้วฝ่ายบริหารยังยังต้องตัดสินใจว่าจะจัดหาเงินทุนจากแหล่งใดเพื่อลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียน ซึ่งจะทำให้กิจการมีความมั่งมั่งคั่งสูงสุด เก้า จึงอธิบายความแตกต่างระหว่างหนี้สินหมุนเวียนและหนี้สินระยะยาว ตอบ หนี้สินหมุนเวียนหรือหนี้สินระยะสั้นเป็นหนี้สินที่จะต้องชำระคืนภายใน สิบสอง เดือน หรือ หนึ่ง ปี ซึ่งได้แก่ สินเชื่อการค้า หนี้สินอื่น ๆ ที่ต้องจ่ายภายใน หนึ่ง ปี ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย รวมถึงตั๋วเงินระยะสั้นต่าง ๆ ส่วนหนี้สินระยะยาวจะเป็นเงินจะเป็นเงินกู้จากธนาคารหรือแหล่งอื่น ๆ ที่มีกำหนดระยะเวลาชำระเกินกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป สิบ งบการเงินของกิจการจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง งบแสดงฐานะการเงิน สอง งบกำไรขาดทุนแบบเบ็ดเสร็จ สาม งบแสดงการเปลี่ยนแปลงของเจ้าของ สี่ งบกระแสเงินสด ห้า หมายเหตุประกอบงบการเงิน ข้อ สิบเอ็ด จึงอธิบายความหมายของงบการงบกระแสเงินสด ตอบ งบกระแสเงินสดหมายถึงเป็นงบแสดงการเปลี่ยนแปลงการได้มาและใช้ไปของเงินสด หรือรายการเทียบเท่าเงินสดในรอบระยะเวลาบัญชีหนึ่ง ซึ่งงบกระแสเงินสดจะแสดงให้เห็นถึงกระแสเงินไหลเข้าและกระแสเงินไหลออกของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด ข้อ สิบสอง จึงอธิบายความหมายของงบแสดงฐานะ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ ตอบ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของหมายถึง เป็นงบการเงินที่แสดงที่แสดงรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงในรายการที่เป็นองค์ประกอบต่างๆของเจ้าของ จากต้นงวดบัญชีไปถึงสิ้นงวดบัญชี โดยให้เปิดเผยการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นผลซึ่งเป็นผลมาจาก หนึ่ง กำไรหรือขาดทุน สอง แต่ละรายการของกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นและ สาม รายการซึ่งแสดงเงินทุนที่ได้รับจากผู้เป็นเจ้าของและการค้าสสารทุนให้เป็นให้ให้ผู้เป็นเจ้าของ สิบสอง งบที่แสดงผลผลขาดทุนสุทธิสำหรับงวดเรียกว่าอะไร ตอบ งบกำไรขาดทุน สิบสาม วิธีการจัดทำงบกำไรขาดทุนแบบบัญชีประกอบด้วยอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง ส่วนหัวประกอบด้วยสามบรรทัด สอง แบ่งบัญชีกำไรขาดทุนออกเป็นสองด้าน สาม หาผลต่างระหว่างยอดรวมด้านเดบิตและยอดรวมด้านเครดิต สี่ รวมยอดด้านเดบิตและด้านเครดิต สิบสี่ สมการงบดุลประกอบด้วยอะไรบ้าง ตอบ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ สิบห้า ประกอบของงบการเงินที่สมบูรณ์ควรประกอบด้วยอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง งบดุล สอง งบกำไรขาดทุน สาม งบแสดงการเปลี่ยนในส่วนของเจ้าของ สี่ งบกระแสเงินสด ห้า หมายเหตุประกอบงบการเงิน สำหรับกลุ่มพวกผมก็จบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ